ข้อยมันขี้เงียน โอ้ย คนจั่งข้อยมันขี้เงียน เงียนอยากมีเงินทอง โอ้ย ข้อยเงียนอยากมีเงินทอง เงียนอยากมีบ้าน โอ้ย ข้อยเงียนอยากมีบ้าน อยากมีรถคันโตโต คนจั่งข้อยมันเป็นคนขี้เงียน เงียนอยากทำงาน โอ้ย เงียนอยากมีเงินทอง เงียนอยากมีรถคันโตโต เอาไว้ขับกินลมโช โอ้ย อวนผู้สาว อยากข้อยเงียนอยากขับรถบดยกหน้าโชว์ แต่ข้อยอดสู้หัวเฮ็ดบ่ได้ เพราะข้อยบ่มีเงินล้าน ข้อยมันเป็นคนขี้เงียน ข้อยมันเป็นคนขี้เงียน มักแท้นอเต้นหน้าฮ้านหมอลำ เต้นหน้าฮ้านหน้าเวทีหมอลำรถแห่ ข้อยเต้นอีหลี ข้อยมัก ข้อยเต้น เต้นหน้าเวที คันข้อยได้ดีกรี โอ้ย ข้อยเต้นฝุ่นตลบ ข้อยมักเต้นหน้าฮ้านเวที หมอลำฮาเฮ อยู่กับเพื่อนฝูง เสียงเชียร์จากเพื่อนที่ไม่ออกเต้น ให้ส่ายเอวโชว์ โอ้โห โชว์จิโก้หน้าเวที ข้อยมักเต้น แต่ข้อยเต้นดีๆ บ่ค่อยย้านเด้ ย้านเต้นบ่ดี เต้นบ่ดี มันสิได้บาทา อ๋อ โอ้โห กวนตีนอีหลีถ้าเต้น แต่บ่ได้กวนบาทาใคร ออกสเต็ปเต้นท่าทาง ยกย้ายส่ายหัวส่ายเอวอยู่หน้าเวที ยกมือแขนขาเต้นออกสเต็ปเต็มที่ คนจั่งข้อยมันขี้เงียน เต้นหน้าเวที คนขี้เงียน โอ้ย ข้อยมันเป็นคนขี้เงียน เงียนอยากทำนา โอ้ย ข้อยเงียนอยากทำนา ทั้งที่ข้อยละไม่มีนา คิดแล้วอดสู้ หน้าบัดซบคนหัวใจขี้เงียน ข้อยมีหัวใจขี้เงียน เสียนอยากทำเด้ ข้อยเงียนเสียนอยากเฮ็ดสวนไร่นาเกษตรพอเพียง ยามหน้าหนาวเราก็มีงาน ทอดกฐินเฮฮา แห่กันเข้าวัด มีงานละคอยเต้นหน้ารถแห่ นำกฐินทอดผ้าป่า เออฮะ ฮะ ฮะ มันเข้าวัดฮาเฮ เต้นกันดีๆ งานนี้งานบุญ อย่าให้เสียทีเดียวงานบุญจะพัง งานบุญพังไม่ว่า ต้องเสียเงินด้วยซ้ำยังติดตาราง เต้นดีๆเด้อพี่น้อง เต้นดีๆเราคนกันเอง เรามันเป็นคนขี้เงียน มักเต้นมักกินอ้อย คอยเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดน ฮ่าชาเพราะคนอย่างผมมันชอบกินเที่ยวเต้น เล่นเรียงทำไปทั่ว โอ้โห ผมเป็นคนขี้เงียน เงียนจริงๆคอยเงียนอยากเฮ็ดอยากทำ เงียน อยากจะมีเงินอยากทำอะไรคอยก็ทำได้ทั้งนั้น มีอยู่อย่างเดียว ถ้าคอยเงียน อยากมีเมีย แต่คอยเห็นบ่ได้ คอยเงียนอยากมีเมียก็เห็นบ่ได้เพราะกระเป๋าตังคอยมีตังแค่200เบื่อเต็มที เบื่อเต็มทีมีตัง200คิดจะอยากเงียน มีเมีย เสียใจจำต้องจอดหยุดละความคิด หันไป ขี้เงียนหุงข้าวทำบุญใส่บาตร กินเที่ยวเต้นเล่นอ้าย เงียนอย่างนี้ดี กว่า เงียนอยากทำสวนอ้อยคอยเงียนอยากทำสวน จำกระจอบทาง ยาขุดดินปลูกผัก คอยนั้นมันขี้เงียน เฮ็ดไปทั่วทิพย์ เพราะชีวิตคอยอยู่ได้เอ้ย เซ็งนออยู่ได้ซ้ำบ่เกิน100 ปี แต่ว่าคอยนี้คิดได้แล้วเด้100 ปีของคอยเหลือน้อยเต็มที100 ปีของคอยเหลือน้อยเต็มที ต้องหยุดละ <laughs> แล้ว เสริมความสนุกให้ชีวิต ซะแล้วสิ คนขี้เงียนจังคอยปวดใจ ปวดใจแท้ๆปวดใจอีหลี เห็นจังใดมันจังหายเงียนเสียนอยากทำโอ้ย คิด มาหลังงึด เซ็งชีวิต ของทิดโย ขี้เงียน ทิดโยเป็นคนขี้เงียนเฮ็ดมันทั่วเทพเฮ็ดมันทั่วแดน ตะเลงละเลไปทั่ว ตะเลงละเลไปทั่วอยู่ตามเถือกเขา ริมคลอง ทอความขี้เงียนของ อายจำต้องหลีกหนีแม่ชมยง หลีกหนีความสวยของนาง อาชา หลีกหนีความสวยของนาง เพราะอายขี้เงียนจำต้องหลีกหนี นาง คอยหนีไปเงียนอยู่กับธรรมชาติเงียนหาปลาทำนา เงียนทำนาได้ข้าวได้ อยู่ หลบหนีความเงียนอ๋อ ความเงียนตัดไม้เผาถ่านละ ขุดดินปั่นหัวแทนนา จาก ยามฝนลินละคอยก็เกิดเงียน คว้าหน้าไฟเดินส่องตามหัวแทนา ส่องให้ไวตาให้แจ่ม ส่องให้ไวแล้วตาให้แจ่มไอ้ที่กล้ามงามงามเฮ้ยรีบคว้าให้ไวละให้เสร็จเราปูนา มือไวๆคว้าให้เร็วๆ เราต้องเป็นมวยลบ ไอ้ที่กามโตโต หากคว้าไม่เป็นละก็ อายจะลองอายา พ่อแม่จ้าสอยคอยแน่ ปูใหญ่หนีบนิ้ว ห้า ข้ารู้ เจ้า โอ้ยคอยเงียนจริงๆจนต้องมาออกหาปู หลบหนีจาก คนสวยหลบหนีจากคนสวยเพราะความขี้เกียจอยากมีเงินทองอยากมีบ้านมีรถ อยากมีเมีย ขอโทษคนสวย ตอนนี้อ้ายจน ตอนนี้ผมจนจริงๆ ต้องหลีกหนีความขี้เงียนของผมหลบอยู่แต่ธรรมชาติสบายอุรา ขอบคุณครับ สำหรับเพลงนี้นะครับ ครับ ก็มีคำถามนะครับ ถ้าผมปล่อยเพลงนี้ไปแล้ว ผมจะโดนแบนไหมครับเนาะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ยังไงก็ ถ้าผมปล่อยไว้ก็ลองช่วยคอมเมนต์ดูให้มั่งนะครับนะ ว่าเพลงนี้ของผมนี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับนะ เป็นลามกไหมครับ สำหรับนิยามของคำว่าเงี่ยนนะครับนะ ยังไงผมก็ลองนะครับ ช่วยโปรดตอบคำถามผมสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ว่ามันเป็นคำลามกหรือว่ามันเป็นคำนะครับ คำว่าเงี่ยนนะครับ สวัสดีครับ